สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนคำว่าหอมหวนนะคะ จากเนื้อเพลงบุษบากัน อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องรู้จักกับบรรทัดของเราก่อน บรรทัดของเรานะคะหนึ่งบรรทัดเราก็จินตนาการมีห้าเส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ และเส้นที่ห้า ในหนึ่งบรรทัดห้าเส้นของเราเนี่ยนะคะ เราจะมีสี่ช่องเราก็จะแบ่ง ในจินตนาการของเราว่า มีสี่ช่องก็คือช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม และช่องที่สี่นะคะ เราเริ่มต้นจาก การ เขียน ม้วนหัวนะคะ ของหอหีบนะ ที่ช่องที่หนึ่ง จากนั้นเราก็ลากเส้นตรง ลงมานะ และ เฉียงไปทางขวา ม้วนหัวกลับ นะ ก็จะเป็นหอหีบ เวลาเขียนจริงๆเราจะต้อง ลากเส้นให้ต่อเนื่องต่อหนึ่งตัวอักษรนะคะ ะพี่หิ้วใจอาจจะเขียนไม่ต่อเนื่องนะ เพราะว่าจะแสดงให้เห็นทิศทางการลากที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ต่อมาเราจะเป็นออ่างออ่างนี่เราจะต้อง ม้วนหัวที่ช่องที่สองนะคะ แล้วก็ม้วนหัว หัวหลังนะคะ หัวหลัง ที่ช่องที่สอง แล้วก็ขีดเส้นตรงลงมา ไล่ขึ้นไป ก็โค้งหัวที่ส่วนที่หนึ่ง เป็นหออ มอม้า แล้วก็ม้วนหัวที่ส่วนที่หนึ่ง หรือช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เส้นตรงลงมา แล้วก็ ม้วนหัวล่างหน้านะคะ เฉียงมาทางขวาและก็ลากตรงขึ้นไป หอมอ่าหอหีบของคำว่าหัวนะ หอหีบก็เหมือนกันนะคะ อ่าม้วนหัว ตรงลงมาเฉียงขึ้นไปแล้วก็ม้วนหัวกลับ วอแหวนหัวข้างล่างนะคะบรรทัดล่างอ่าช่องล่างสุด นะ โค้งที่ส่วนที่หนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นนอหนู นอหนู จะม้วนหัวหน้านะคะลากเส้นตรงลงมาและเฉียงไปทางขวามือม้วนหัวกลับเป็นนอหนู ทีนี้เรามาเขียนซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ หอมหัวนะ หอ อ มอ หอม หอ อัว นอ หวน สระอัวของเราเมื่อมีตัวสะกดนะคะ ไม้หันอากาศจะหายไป เขาเรียก ลดรูปเนาะ หอมหวน จากเนื้อเพลงบุษบา ทรงกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ วันนี้สวัสดีค่ะ